นะฮะ
ครูบอกแล้วนะคะมาท้าพิสูจน์กับครูเล่นๆอ่ะเรามาท้ากันเล่นๆนะ
ครับ
ซื้อน้ำหอมไป1ขวดราคา499ส่งฟรี
499 บาทส่งฟรี
ทำตามที่ครูบอกทุกอย่างแล้วมาดูกันว่าสิ่งที่ครูพูดจริงหรือไม่จริงแล้วค่อยตัดสินโอเคไหมอย่าเพิ่งตัดสินตอนนี้อย่าเพิ่งด่าโอเคไหมคะโอ้ยนู่นนี่นั่นอย่าเพิ่งด่าเก็บปากไว้เพราะเดี๋ยวพอได้จริงแล้วด่าไม่ออกแล้วอายตัวเองเก็บปากไว้ก่อนนะคะนี่คือน้ำหอมมี2กลิ่นนะซากุระจะสีชมพูโรสจะสีแดงนะคะเสร็จแล้วค่ะ
ดูฮะ สีแดงนะฮะ
ดูนะคะทุกคนแบบนี้
ดีนะฮะดูนะฮะดูนะฮะ
นี่คือชีพจร เราก็วนพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเอา3รอบก่อนก็ได้นะคะ
ครับ
พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือแล้วก็กิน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 แบบนี้ทุกคนกินอีกอ่ะพี่ทำให้ดูเร็วกินเยอะๆเยอะๆแล้วก็ถูแบบนี้เนี่ยแล้วก็ถู
แล้วก็มาดูก่อนว่าลดหรือยังถ้ายังก็ถู
อยากถูอีกถูอีกดูก่อนอุ้ยลดไปนิดเดียวถูไปอีกค่ะถูถูถูเสร็จแล้วค่ะก็อย่างที่บอกนะคะเขาเป็นน้ำมันซึ่ง
ถูเข้าไป ครับ โอ้โหหอมมากอะ
น้ำหอมที่เป็นหัวน้ำหอมเราสามารถถูเสื้อถูคอถูผมได้นะคะได้หมดเลยนะคะหลังจากนั้นทุกคน
ถูได้เลยหมดเลยฮะถูได้หมดเลย
อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากได้ถ้าคุณไม่ใช่เป็นคนพุทธคุณก็บอกเลยฉันโชคดีฉันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยผัวรักผัวหลงเงินไหลมาเทมาเงินมาทุกที่ทุกทางแล้วแต่คุณพูดแต่ถ้าเกิดเป็นคนพุทธลองท่องคาถาสามครั้งที่ครูบอกหลังจากนั้นทุกคนฟังให้ดีนะคะถูให้ทั่วตัวนะคะแล้วก็บอกเลยว่าฉันแข็งแรงฉันแข็งแรงนะคะฉันตัวหอมฉันแข็งแรงฉันเดินไปไหนก็เป็นที่รักอะไรแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วทุกคนคะ
อธิษฐานนะ อธิษฐานขอ ครับ
หลังจากนั้นให้ดู จากที่คุณใช้น้ำหอม ตั้งแต่คุณใช้น้ำหอม ให้คุณจับตาดูเลย จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คุณจะได้ลูกค้าเพิ่มคุณจะได้เงินมาแบบงงๆคุณจะถูกหวยคุณจะอะไรก็ตามที่เป็นเงินเป็นทรัพย์เป็นคนเป็นสิ่งที่ดีจะค่อยๆไหลมา เมื่อไหร่ที่คุณจับพลังงานการไหลนี่บอกคีย์ใหญ่ๆเลยนะนี่บอกคีย์สำคัญมากนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจับได้ว่ามีพลังงานบางอย่างเข้ามาอย่างเช่นลูกค้ามาเพิ่ม1คนมีคนซื้อสินค้าคุณ1คนสามีให้เงินคุณเพิ่มจับสัญญาณนั้นให้ได้ค่ะเฮ้ยกูได้แล้วหนึ่งไปจดเลยค่ะไปจดหาข่าวดีให้เจอแล้วจดพอคุณจดได้1อย่างคุณไม่ต้องห่วงค่ะไม่นานคุณจะได้ค่าน้ำหอมคืน499ถ้าคุณไม่ทำก็เรื่องของคุณ แล้วคุณห้ามด่าห้ามพูดว่าไม่จริงไม่ใช่เพราะเราบอกคุณหมดเปลือกเลยนะคะแต่ถ้าคุณทำมาจับตาดูค่ะว่ากว่าน้ำหอมจะหมดคุณจะได้เงินเท่าไหร่คุณจะมีความโชคดีกี่อย่างจดมาเลยค่ะนะคะ นี่คือแบบ อยากให้คุณพิสูจน์นะคะเราแค่มาพิสูจน์ไปด้วยกันโอเคไหม แล้วแต่เลยว่าคุณจะจดได้กี่อย่างนะคะแล้วมาดูกันค่ะน้ำหอมหมดขวดคุณจะได้เท่าไหร่จ่าย499อาจจะรับเท่าไหร่เหมือนที่เมื่อวานใครบอกนะหนูจ่ายไป499หนูรับมา490,000ทุกคนถ้าอยากได้แบบเขาก็ลองเชื่อแบบเขาดูเขาไม่มานั่งมโนนะคะเขาได้จริง